ารย์พิชคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสอบถามนะคะอาจารย์มองยังไงคะเรื่องของการเจรจาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับการเมืองของไทยณขณะนี้ค่ะ
มันมีการเจรจากันด้วยเหรอครับเมื่อวานนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เห็นมีแต่การไปเจอหน้ากันเฉยๆนะครับเพราะคุณสุเทพเขาไปประกาศเฉยๆเขาไม่ได้เจรจาอะไรเนี่ย
อ๋อ
แล้วมันก็มีการออกมาบลัฟกันทีหลังว่าตกลงใครเป็นคนชวนใครกันไปนะฮะใครเป็นคนอยากคุยกับใครกันแน่ระหว่างคุณสุเทพอยากมาเจอนายกหรือนายกอยากเจอคุณสุเทพหรือทหารอยากให้สองคนเจอกัน
ครับ
นะครับสุดท้ายเรายังไม่รู้เลยครับว่าความจริงตกลงเราจะเชื่อใครนะครับเพราะมีหลายเวอร์ชั่นเหลือเกินนะครับ
ครับ
แต่ว่าพูดถึงตอนนี้สถานการณ์ก็น่าจะ พูดยังไงดีมันไม่ได้รุนแรงเหมือนเมื่อวานนี้ในแง่ของความกดดันทางการเมืองแต่ว่าสถานการณ์ในแง่ของกายภาพเนี่ยมันก็ยังมีความรุนแรงอยู่นะครับอันนี้ต้องยอมรับก่อนว่ามันมีความรุนแรงแต่เป็นความรุนแรงของความพยายามของฝ่ายที่ต่อต้านระบอบทักษิณในการที่จะเข้ายึดสถานที่ราชการด้วยกำลัง นะครับแล้วก็มีการตอบโต้ตามขั้นตอน ของการ ปราบปรามนะครับแต่ว่าไอ้สถานการณ์ความกดดันทางการเมืองเนี่ยมันเบาลงไปแล้ว
ครับ อืม
นะครับเนื่องมาจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับการเดินผิดพลาดของฝ่ายต่อต้านระบอบทักษิณก็คือการไปเปิดศึกกับสื่อ
ครับ
นะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยการไปเปิดศึกรอบแรกเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วที่ไปบังคับให้คุณสรยุทธ์เป่านกหวีดเนี่ยอันนั้นก็ถูกวิจารณ์นะครับแต่ก็ยังไม่มากแต่ถึงขั้นที่ไปบังคับให้ออกข่าวเฉพาะฝ่ายของตัวเองห้ามออกข่าวฝ่ายรัฐบาลทำทีกับว่าเหมือนเป็นการรัฐประหารโดยมวลมหาประชาชนอันนี้เนี่ย ไม่สำเร็จนะครับมีแต่ช่อง7เท่านั้นเองที่ ฉายเต็มจอนะครับช่องอื่นเขาก็ไม่ฉายเต็มจอนะครับแล้วก็ทุกช่องก็หันกลับมาถ่ายทอดเมื่อรัฐบาลออกประกาศเหมือนกันนะครับฉะนั้นอันนั้นเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดพลาดของฝ่ายต่อต้าน นะครับก็ทำให้เสียสื่อสารมวลชนไป
ครับ
นะครับคือมวลชนเนี่ยเขาเสียอยู่แล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ทำให้ไม่สามารถที่จะครองใจสื่อได้
ครับ
นะครับฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือแต่การ
อาจารย์
พยายามระดมคนที่จะไป ยึดสถานที่ราชการต่างๆนะครับก็คือหันไปยึดสื่อไม่ได้ก็ยังวนเวียนกลับมายึด สถาน ตำรวจนะครับแล้วก็ทำเนียบรัฐบาลครับ
ครับอาจารย์ครับกลับมาที่เรื่องของการพบปะพูดคุยกันนะฮะเราจะไม่เรียกว่าการเจรจาแล้วกันเพราะเราไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยเขาได้พูดคุยอะไรกันบ้างหรือเปล่าอาจารย์คิดว่าเขาจะสามารถที่จะกลับมาเจอหน้ากันได้อีกหรือเปล่าครับระหว่างคุณสุเทพกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยครับ
ครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือฝ่ายคุณสุเทพเนี่ยไม่มีความชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับว่าจะเอาอะไร
ครับ
นะครับเพราะว่าสิ่งที่ต้องการเนี่ยมันพ้นไปจาก รัฐธรรมนูญ นะครับ
ครับ
ในขณะที่ฝ่ายคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยภาพลักษณ์ก็คือการมองภาพตัวเองว่า พร้อมจะเจรจานะพร้อมจะ พูดอ้อมๆเหมือนกับพร้อมจะยุบสภาลาออกแต่ว่าก็จะต้องมีอยู่ในเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญเช่นอาจจะเลือกตั้งใหม่เป็นต้น นะครับแต่ว่าฝ่ายคุณสุเทพเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนระบอบอย่างเดียว นะครับฉะนั้นมันก็ยังไม่สามารถคุยกันได้ฮะจะคุยกันยังไงฮะ
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะเรื่องของการที่กลุ่มกปปสนะคะอ้างโดยเฉพาะการอ้างเรื่องของระบอบทักษิณอยู่ตลอดเวลาทุกๆครั้งเลยอาจารย์วิเคราะห์ยังไงคะสำหรับการกล่าวอ้างตรงนี้ค่ะ ค่ะอาจารย์คะ
ฮัลโหลครับอาจารย์ครับ
ครับผมมีเสียงซ้อนมานะครับทีนี้มีเสียงแทรกมาเลยงงฮะถามว่าอะไรนะครับ
อ่า
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์คิดว่าการกล่าวอ้างนะคะโดยเฉพาะกลุ่มกปปสนะคะที่อ้างระบอบทักษิณตลอดเวลาในการเคลื่อนไหวมวลชนนะคะอาจารย์คิดว่าคิดเห็นอย่างไรแล้วก็วิเคราะห์อย่างไรสำหรับประเด็นตรงนี้ค่ะ
ครับก็คือเขามีสิทธิ์จะอ้างนะครับการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยครับแต่ว่าประเด็นปัญหาของกปปส.ก็คือต้องการอะไรที่มากไปกว่ารัฐธรรมนูญไงฮะ คือในทางหนึ่งก็อ้างว่าฝ่ายหนึ่งไม่เคารพรัฐธรรมนูญ เลยเป็นเงื่อนไขที่ต้องออกมา ต่อต้านแต่ว่าการต่อต้านเนี่ยมันก็ควรจะเป็นการต่อต้าน ในระดับที่ไปอย่างมากก็เหมือนกับไปกดดันให้สังคมเนี่ยบีบให้รัฐบาลนี้ลาออกหรือว่าให้หน่วยงานที่จะต้องตัดสินคดีเนี่ยก็ตัดสินว่ารัฐบาลนี้เนี่ยไปทำผิดรัฐธรรมนูญก็ต้องโดนปปช.บ้างหรือโดนอะไรบ้างไปแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไงมันเลยไปจากการกดดันเหมือนอย่างสมัยเสื้อเหลืองเนี่ยเสื้อเหลืองชุมนุมเนี่ยสุดท้ายแล้วเสื้อเหลืองก็ลงโดยการที่มีหน่วย
ครับ
มีองค์กรอิสระเนี่ยตัดสินซึ่งเป็นคุณกับฝ่ายเสื้อเหลืองมากหน่อย นะครับ แต่ขณะที่ก็คือสุดท้ายก็มีนายกออก2คนแล้วก็มีการเปลี่ยนเกมในสภาแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังกลับไปอยู่ที่สภา
ครับ
นะฮะเสื้อแดงออกมาชุมนุมก็เรียกร้องให้มีการเลือกตั้งใหม่แต่ตอนนี้เนี่ยกปปส.ก็ออกมาชุมนุมเนี่ยสิ่งที่เขาเรียกร้องเนี่ย มันเป็นอะไรซึ่งมันก็เลยไปจากตัวรัฐธรรมนูญเองแล้วมันก็มีลักษณะที่เป็นนามธรรมสูงเช่น ต้องการให้ตระกูลชินวัตรเนี่ยยุบเลิกเล่นการเมืองอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันไปละเมิดสิทธิส่วนตัวเขาอะฮะ
อืม
คือถ้าตระกูลชินวัตรเขาจะต้องถูกจัดการเขาก็ต้องโดนจัดการโดยกฎหมายไม่ใช่ว่าเขาจะต้องโดนจัดการโดยคำสั่งของคณะบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ไม่ให้เขามีสิทธิ์เท่ากับคนอื่นไงฮะ
ครับอาจารย์ครับอาจารย์มองว่าตอนนี้คุณสุเทพหวังอะไรมากที่สุดครับตอนนี้ หวังให้เกิ
ผมไม่เข้าใจครับ
ดอะไรขึ้นมากที่สุดฮะปฏิวัติหรือว่าองค์กรอิสระเข้ามามีบทบาท
คือผมคิดว่าตอนแรกผมก็คิดว่าหวังให้องค์กรอิสระเข้ามามีบทบาทแต่ข้อเรียกร้องรายวันตอนนี้มันไม่ได้พุ่งไปที่ข้อกล่าวหาอะไรซึ่งมีคำแนะนำไปถึงองค์กรอิสระเลยฮะ
ค่ะ
มันเลยไปแล้วมันเป็นการต่อสู้ที่ตอนแรกมันเป็นเรื่องนามธรรมเช่นเราจะยึดกลุ่มอำนาจรัฐก็กลายเป็นพยายามจะยึดกลุ่มจริงๆเช่นไปยึดสถานที่ราชการไปยึดสื่อนะครับซึ่ง มันสร้างความหวาดกลัวให้กับคนไงฮะเพราะว่า
ครับ
ถ้าคุณอ้างอิงว่าคุณต้องการที่มีความเป็นประชาธิปไตยกว่าใช่ไหมฮะคุณก็ต้องพยายามบอกว่าเอ้ยสื่อควรจะเสนอข่าวสองฝ่ายไม่ใช่คุณบอกว่าสื่อควรจะต้องฟังแต่ความจริงของฝ่ายคุณมันยิ่งสร้างความฝันร้ายให้สังคมว่าโลกภายใต้การปกครองของคุณสุเทพในอนาคตเนี่ยมันจะไม่มีเสรีภาพเลยเพราะมันจะเต็มไปด้วยความถูกต้องที่ถูกกำหนดโดยคนกลุ่มเดียวนะครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะอาจารย์เป็นอย่างมากนะคะ